สนับสนุนโดยบ้านเดียครบจบเรื่องน้ำบ้านกรองน้ำ ลูกอมชูการ์ฟรีรสสมุนไพรตราลิโคล่า
เอาละ อาไม่เสียเวลาแล้ว อาต้องการซื้อที่นาหนึ่งร้อยไร่จากบุญทิ้ง อาให้ราคาเต็มที่เลยนะเจ็ดล้านห้าแสน หักลบกลบหนี้ของปู่บุญมีสามล้านห้าแสน ถ้าบุญทิ้งขาย บุญทิ้งจะได้เงินจากอา สี่ล้านบาท
โอ้โห ไอ้ตั้งสี่ล้าน
สี่ล้านเลยครับ
ใช่ อาไม่เอาที่นาของปู่ไปฟรีๆหรอก ยังไงเนี่ย อาต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งมาให้ลูกหลานปู่ไว้เป็นทุน ตกลงว่า บุญทิ้งจะขายให้อาใช่ไหม
อันที่จริงมันน่าสนใจมากเลยนะครับ และอีกอย่าง ผมก็ไม่ได้ผูกพันกับคนที่นี่สักเท่าไหร่ด้วย
อ้าวเฮ้ย
คือทำนาผมก็ทำไม่เป็น และเงินสี่ล้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่เงินน้อยๆด้วยครับ ถ้าใครไม่เอานี่โง่เต็มทีแล้วอะ
ถูกต้องถ้าอย่างนั้น บุญทิ้งก็รับไว้เลย <laughs>
เอ่อแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมลองมาคิดดูอีกที ผมว่าปู่เก็บที่ดินหนึ่งร้อยไร่เนี่ยเอาไว้ให้ชาวบ้านทุกคนได้ทำกิน
ใช่
ในฐานะที่ผมเป็นหลาน ถ้าเกิดว่าผมขาย ผมคงเป็นหลานที่ เลวมากๆครับไอ้บุญเด้ง เอาเป็นว่าผมไม่ขายแล้วกันครับ ผมไม่อยากถูกชาวบ้านทุกคนมาตราหน้าว่าผมเป็นคนที่ เลวอะครับ
ตกลงบุญทิ้งประกาศตัวเป็นศัตรูกับอาใช่ไหม
อา ผมไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับอาและผมก็ไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับใคร ผมแค่ต้องการจะเก็บที่ดินหนึ่งร้อยไร่ไว้ให้ชาวบ้านทุกคนได้ทำกิน ผมสัญญานะอา หกเดือนต่อจากนี้ไปผมจะหาเงินสามล้านห้าแสนบาทมาคืนอาทุกบาททุกสตางค์ และผมจะเอาที่ดินหนึ่งร้อยไร่กลับมาคืนให้กับชาวบ้านทุกๆคนครับ
บุญทิ้ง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  บุญทิ้ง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 
แล้วเราจะได้เห็นดีกันบุญทิ้ง
ไป ออกไป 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 ออกไป
ท่านนายก
ออกไป
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ออกไปเลย ออกไป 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 ออกไปเลย
มาสินางเพนไอ้หวาน มาก็ดีแล้ว รู้ไว้ซะด้วยว่า บุญทิ้งน่ะประกาศแล้วว่าจะไม่ขายที่นา แล้วก็จะช่วยพวกเราหาเงินใช้หนี้อีกด้วย
อ้าวได้ยินแล้วใช่ไหมครับท่านถ้าได้ยินแล้วก็เชิญออกไปเลยครับ เอาพวกเราขอเพลงไล่แขกหน่อยเร็ว
ออกจากบ้านนามาเมืองหลวงมาเสี่ยงดวงเพื่อคนข้างหลังหวังแล้วก็หวังว่าชีวิตจะต้องได้ดี
เรียนมาก็น้อยเป็นแค่คนต้นทุนไม่มี เดินมาตรงนี้เอามาแต่ใจ
ไถนาให้แม่ ใช้หนี้ให้พ่อเก็บเงินไว้เนาะ ตั้งตัวให้ได้ อยากให้ที่บ้าน ทุกคนสบายจะเหนื่อยยังไงท่องจำเอาไว้ยังไม่ตายเดี๋ยวมันก็ดี เวลาจะกินไม่ได้กินพอจะนอนก็ไม่ได้นอนทำงานตลอดลงก็ลุกไม่รู้กี่ที
แขนขากับหลังแทบจะพังแล้วทุกวันนี้คิดแล้วบางทีน้ำตาก็ไหล
ไถนาให้แม่
ร้องเพลงกันสนุกเข้าไปเถอะ ร้อยผ่านหกเดือนนี้ไปก่อน แล้วพวกมึงจะร้องกันไม่ออก
ทุกคนสบายจะเหนื่อยยังไงท่องจำเอาไว้ยังไม่ตายเดี๋ยวมันก็ดี สู้ไว้สู้เข้าไว้สู้เข้าไปไม่หวั่นถ้าขยันแล้วสักวันมันก็
ไปสนุกกับทุกคนสิ
โอ๊ย ไม่เอาไม่เอาผมเต้นไม่เก่งอะคุณ
เอ้า แล้วนายจะคุมวงหาเงินไปใช้หนี้เขาได้ยังไงฮะ
โอ้ยนี่คุณ คนเป็นหัวหน้าวงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเต้นเก่งหรือว่าร้องเก่งขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุณพูดแบบนี้เนี่ยหมายความว่า ยอมรับแล้วใช่ไหมครับ ว่าผมเนี่ยเป็นหลานปู่ตัวจริงนะฮะ
นี่ ฉันชื่นชมนายนะที่นายไม่ยอมขายที่นาให้นายกอบต
ครับผม
แต่ฉันก็ยังไม่ยอมรับนายอยู่ดีว่านายคือหลานชายของกู จนกว่าฉันจะได้เห็นบัตรประชาชนของนาย ไหนล่ะ
ใช้หนี้ให้พ่อ
นึกว่าจะรอดแล้วไปเต้นดีกว่า
นี่ บุญทิ้ง
อะไรอีก
ขอบคุณนะ
เอาไว้ยังไม่ตายเดี๋ยวมันก็ดี
ยินดีครับ เอ้า
ทำไมได้ดีได้ดังฝันจะไม่ถอยและไม่กลับไป แรงนี้ก็ใช้ต้องไปได้ให้ไกลกว่านี้ เอาคำว่าจนดันให้เดินต้องเดินให้ดี รู้แค่วันนี้ต้องทำเพื่อใคร ไถนาให้แม่ ใช้หนี้ให้พ่อเก็บเงินไว้เนาะ ตั้งตัวให้ได้ อยากให้ที่บ้านทุกคนสบายจะเหนื่อยยังไงท่องจำเอาไว้ยังไม่ตายเดี๋ยวมันก็ดี
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่ามีคนเจ็บจากอุบัติเหตุที่ชื่อว่าธนพงษ์เกื้อมูลมารักษาตัวที่นี่ไหมคะ
รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ธนพงษ์เกื้อมูล ไม่มีคนไข้ที่ชื่อธนพงษ์เกื้อมูลนะคะ
อ้าวเหรอคะ
แต่ว่ามีคนบาดเจ็บหนักจากอุบัติเหตุอยู่คนหนึ่งค่ะ พอดีเขายังไม่ฟื้น บัตรประชาชนก็หายไปด้วย เราเลยยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครค่ะ
แล้ว
เขาอยู่ห้องไหนครับ
สวัสดีค่ะ คุณศักดา
ว่ายังไงครับ คนไข้ที่ไม่มีชื่อไม่มีญาติ เขาอยู่ห้องไหน ไป ธนพงษ์เกื้อมูลที่เธอถามหามันเป็นใคร
เออ เป็นแฟนพรเองค่ะ คุณศักดา
แล้วมาทำอะไรที่ราชบุรีถึงได้เกิดอุบัติเหตุอ่ะ
อ๋อ มาหาเพื่อนนะคะ
หาเพื่อน
ค่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครโกหก
ไป เดินไป
แฟนของเธออยู่เตียงไหน ฮะ
ไม่เป็นแบบนี้ได้ไหมหัวใจ ไม่รู้จะคิดถึงแต่เธอทำไม พยายามจะคิดไปเรื่องอื่นแค่ไหน ก็วนไปคิดเรื่องเธออยู่ดี ไม่เป็นแบบฉันคงไม่เข้าใจ เมื่อมันกลับไม่ได้ทางไปก็ไม่มี แค่ลบคนหนึ่งคนให้หายไปจากใจนี้ มันต้องใช้กี่เดือนกี่ปี หรือว่าตลอดไป
แอบฟังสิขวัญ
นี่ใครครับ
รุ่งนภาแฟนพี่ไงคะพี่ท็อป พี่ท็อป
นี่ นายบุญทิ้ง นายคุยกับใครอยู่อะ
ฉันเชื่อว่าฮีรันต้องอยู่ที่ราชบุรี แล้วมันจะต้องติดต่อกับนางพรพันธ์
คุณศักดาสิตามมาโรงพยาบาลซะบ่
เขาอยู่ห้องไหน
ฉันมั่นใจว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีเหมือนปู่ เขาไม่มีความลับอะไรทั้งนั้น